การหยุดหายใจขณะหลับ อันตรายถึงขั้นเสียชีวิตได้ ภาวะหยุดหายใจขณะหลับ เป็นภาวะผิดปกติที่พบมากในผู้ที่มีปัญหาการนอนกรน สาเหตุที่เป็นเช่นนี้เพราะว่าอากาศสามารถไหลเข้าสู่ปอดได้น้อยลงจนถึงขั้นไม่มีอากาศไหลเข้าสู่ปอดเลย เป็นเวลายาวนานถึง สิบ วินาที หรืออาจจะยาวนานกว่านั้นในบางเคส ปัญหาที่ตามมาก็คือ ออกซิเจนในเลือดต่ำลง ในขณะที่ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในเลือดกลับเพิ่มสูงขึ้น อาการเหล่านี้พบได้มากในผู้สูงอายุ หรือกลุ่มที่มีคนนะคะที่มีน้ำหนักเกินหรือว่าอ้วนเนี่ยค่ะเกินมาตรฐานนะคะ แล้วก็อาจจะพบได้ในผู้ชายมากกว่าผู้หญิง อาจกล่าวได้ว่า โรคหยุดหายใจในขณะหลับ ที่มาร่วมกับอาการนอนกรนเป็นโรคที่อันตราย แล้วก็ควรได้รับการรักษาอย่างเร่งด่วน ทั้งนี้อาจทำให้คนใกล้ชิดที่นอนด้วยช่วยกันสังเกตความผิดปกติที่เกิดขึ้นได้นะคะ เพื่อที่จะได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที ประเภทภาวะหยุดหายใจขณะหลับ หนึ่ง ภาวะหยุดหายใจขณะหลับชนิดอุดกั้นนะคะ เป็นความผิดปกติที่มีการอุดกั้นทางเดินหายใจมาก จนกระทั่งทำให้เกิดหยุดหายใจขณะหลับเป็นช่วงๆขณะนอนหลับได้ สอง ภาวะหยุดหายใจในขณะหลับชนิดสมองส่วนกลาง เป็นความผิดปกติจากสมองส่วนกลางของคุณไม่ส่งสัญญาณไปยังกล้ามเนื้อที่ควบคุมการหายใจให้เหมาะสมหรือจากผลข้างเคียงจากยาบางชนิดที่กดสมองส่วนกลางไว้ทำให้หยุดหายใจขณะหลับเช่นยานอนหลับนะคะ สาม ภาวะหยุดหายใจขณะหลับ ชนิดซับซ้อน เป็นความผิดปกติที่ผสมผสานทั้งแบบหยุดหายใจขณะหลับชนิดอุดกลั้นและภาวะหยุดหายใจขณะหลับ ชนิดสมองส่วนกลางทำให้หยุดหายใจขณะหลับโดยอัตโนมัติ อาการหยุดหายใจขณะหลับ อาการที่บ่งบอกว่าคุณมีปัญหาหยุดหายใจขณะหลับสามารถเช็คได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นบางบุคคลยากที่จะระบุอาการได้ว่ามีอาการหยุดหายใจในขณะหลับ ดังนั้นควรพบแพทย์เพื่อมีอาการนะคะ ข้างต้นดังกล่าว สองสาม ข้อขึ้นไป อาการนอนกรนเสียงดังมากๆ มีบุคคลใกล้ชิดสังเกตเห็นว่าคุณมีอาการหยุดหายใจขณะหลับ ตื่นขึ้นมาด้วยอาการคอแห้งผาก ปากแห้งหิวน้ำ สะดุ้งเฮือกขณะนอนหลับ ตื่นขึ้นมาด้วยอาการปวดหัว มีอาการเหนื่อยง่าย มีอาการง่วงนอนตลอดทั้งวัน ตื่นขึ้นมาด้วยความไม่สดชื่น ภาวะหยุดหายใจขณะหลับนะคะ สาเหตุเกิดจากอะไร ภาวะหยุดหายใจขณะชนิดนะคะ อุดกลั้น ภาวะหยุดหายใจขณะหลับสาเหตุเกิดจากเมื่อกล้ามเนื้อหลังลำคอคลายตัว ซึ่งกล้ามเนื้อนี้มีหน้าที่รองรับเพดานอ่อนนะคะ คือลิ้นไก่ ต่อมทอนซิล ผนังด้านข้างของลำคอ และลิ้น ขณะที่คุณหลับ กล้ามเนื้อหลังลำคอจะคลายตัวลง และค่อยๆแคบลง จนกระทั่งปิดกั้นทางเดินหายใจ ซึ่งทำให้ระดับออกซิเจนในเลือดลดลง เมื่อสมองของคุณรับรู้ว่าคุณไม่สามารถหายใจได้ คุณจะถูกปลุกขึ้นมาโดยอัตโนมัตินะคะ เพื่อให้คุณสามารถหายใจได้อีกครั้ง ภาวะหยุดหายใจขณะหลับนี้มักจะสั้นมากจนคุณจำไม่ได้ สามารถเกิดขึ้นได้ ห้าถึงสามสิบ ครั้ง หรือมากกว่านั้นในแต่ละชั่วโมง ทำให้คุณไม่สามารถหลับได้ลึก และพักผ่อนไม่เพียงพอ ภาวะหยุดหายใจขณะหลับชนิดสมองส่วนกลาง ภาวะหยุดหายใจขณะหลับสาเหตุเกิดจากภาวะสมองของคุณไม่สามารถส่งสัญญาณไปยังกล้ามเนื้อหายใจของคุณได้ คุณอาจตื่นขึ้นมาด้วยอาการหายใจแบบถี่ และภาวะหยุดหายใจขณะหลับสาเหตุนี้พบได้น้อยมากคือประมาณ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ โรคหยุดหายใจขณะหลับเกิดจากอะไร โรคหยุดหายใจขณะหลับนะคะ เกิดจากอาการเหนื่อยล้าในตอนกลางวัน เกิดจากการตื่นนอนขณะหลับระยะสั้นๆ โดยที่เราไม่รู้ตัว ส่งผลให้สมาธิและการจดจ่อของคุณลดน้อยลง รวมถึงคุณจะอาการหงุดหงิด อารมณ์เสียระหว่างวันบ่อยครั้ง ซึ่งภาวะหยุดหายใจขณะหลับเนี่ย มีความเสี่ยงต่ออุบัติเหตุบนทางถนนนะคะ มากกว่าผู้ที่ไม่มีภาวะหยุดหายใจขณะหลับทั่วไป โรคหายใจหยุดหายใจนะคะ ขณะหลับเกิดจากความดันโลหิตสูง หรือภาวะความผิดปกติของหัวใจ ระหว่างหยุดหายใจขณะหลับ ระดับออกซิเจนในเลือดของคุณจะลดลงอย่างกระทันหัน ซึ่งมีความเสี่ยงต่อความดันโลหิตสูง โรคหัวใจวาย และโรคหลอดเลือดในสมอง หากคุณมีภาวะโรคหัวใจร่วมด้วย และมีอาการออกซิเจนในเลือดต่ำหลายครั้ง หรือภาวะขาดออกซิเจนในเลือด อาจทำให้คุณเสียชีวิตได้อย่างกระทันหัน จากหัวใจเต้นผิดปกติได้ โรคหยุดหายใจขณะหลับเกิดจากโรคเบาหวานชนิดที่สอง ชนิดนี้พบมากที่สุดเลยค่ะ ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ป่วยเบาหวานทั้งหมด เกิดจากภาวะดื้ออินซูลิน หรือรับประทานอาหาร ตับอ่อนพยายามผลิตอินซูลิน เมื่อน้ำตาลนะคะ น้ำน้ำตาลจากอาหารเข้าเซลล์ไปใช้เป็นพลังงาน แต่ภาวะดื้ออินซูลินทำให้อินซูลินทำหน้าที่ลดน้ำตาลในเลือดได้ไม่ดี ส่งผลให้น้ำตาลในเลือดสูง เกิดเป็นเบาหวาน ซึ่งภาวะหยุดหายใจในขณะหลับจะเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดภาวะดื้อต่ออินซูลินได้ โรคหยุดหายใจขณะหลับเกิดจากภาวะแทรกซ้อนจากการใช้ยาและก็การผ่าตัด ภาวะหยุดหายใจขณะหลับยังเป็นปัญหากับยาบางชนิด และก็การดมยาสลบ ผู้ที่มีภาวะหยุดหายใจขณะหลับอาจมีแนวโน้มที่จะมีภาวะแทรกซ้อนหลังการผ่าตัดใหญ่เนื่องจากมีปัญหาในการหายใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อนอนหลับและนอนหงายก่อนการผ่าตัดนะคะ ควรแจ้งให้แพทย์ทราบเกี่ยวกับภาวะหยุดหายใจขณะหลับด้วยค่ะ ทุกวันนี้พี่เล็กจะทำคลิปนะคะ ลง YouTube ทุกวันค่ะ ไม่เว้นวันนะคะ วันละ สาม คลิปค่ะ คลิปแรกจะลงตอนช่วงเช้านะคะ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ คลิปที่สองจะลงตอนบ่ายๆนะคะ ประมาณบ่ายสามโมงสิบห้าค่ะ สิบห้านาฬิกาสิบห้านาทีค่ะ คลิปที่สามจะลงตอนหัวค่ำนะคะ เกือบเกือบสองทุ่มค่ะ สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์สามารถนำไปแชร์ หรือว่าแบ่งปันให้เพื่อนๆ และก็คนที่คุณรักได้นะคะ เป็นกำลังใจให้พี่เล็กในการทำคลิปดีๆได้ทุกวันด้วยการกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้พี่เล็กด้วยค่ะ ติดต่อพี่เล็กได้ สี่ ช่องทางนะคะ พี่เล็กได้ให้ลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook Instragram ไอ จี Twitter หรือเข้ามาคุยกันใน LINE ได้ค่ะ พี่เล็กจะเป็น LINE แอดนะคะ มีแอดด้วยค่ะ แอท เอส พี แปดแปดแปด นะคะ หรือสแกน คิว อาร์ Code นะคะ พี่เล็กให้ไว้นะคะ มุมขวามือด้านล่างนะคะ สแกน คิว อาร์ Code นะคะ แล้วเข้ามาคุยเข้ามาสอบถามข้อมูลต่างๆได้ค่ะ หรือจะเข้ามาส่งสติกเกอร์แล้วก็เข้ามาคุยอะไรกันได้นะคะ พี่เล็กเห็นก็จะรีบเข้ามาคุยแล้วมาสอบตอบคำถามทันทีเลยค่ะ หรือจะฝากไว้ที่ใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้นะคะ จะถามข้อมูลต่างๆ อะไรก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ พี่เล็กเห็นก็จะรีบเข้ามาตอบทันทีเลยนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้พี่เล็กด้วยนะคะ มีคำถามก็ฝากไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ หรือเข้ามาที่ LINE แอดของพี่เล็กนะคะ อยู่ด้านนี้ค่ะ แอท เอส พี แปดแปดแปด นะคะ หรือไม่ก็เข้ามา คิว อาร์ Code ของพี่เล็กนะคะ เอาสแกนได้เลย สำหรับคลิปนี้โอเคค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ